เตะมาทางนี้ครับมันเตะมาทางนี้ ตรงนู้นระวังมีแก้ว
แก้วจะจน
เตะเข้ามาทางนี้ลูก
เอาแก้มเอาแม่ ขาสั้นเต็ม
อ่ะเป็นไร ฮะ เหนื่อยเหรอ
ขอแหก
<laughs> ตายแล้วหอบหอบกินแล้วนักกีฬา <laughs>
เฮ้ยนั่นขี้โกง
เอาเตะไปไหนอะ
เดี๋ยว
เขาเป็นปลายเหลี่ยมแจ๊แจ๊เขาไปหลังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ น้องขาเชื่อม